คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอด จัดกิจกรรมโครงการควบคุมป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 ฝุ่นละออง PM 2.5 และการควบคุมโรคไข้เลือดออกที่ชุมชนสักทองค่ะ
ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนำเจ้าหน้าที่จากคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดในการจัดการประชุมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชนณที่ทำการชุมชนสักทองเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยนางอัมพรปันเถินประธานชุมชนสักทองและนางชยานันท์จิระโรจน์มงคลหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนสักทองนำสมาชิกผู้สูงอายุร่วมให้การต้อนรับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดเจ้าหน้าที่จากคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดนำความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาเสนอให้ผู้สูงอายุได้รับทราบพร้อมเข้าร่วมรับการประชุมให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุตามโครงการควบคุมโรคไวรัสโควิด -19 ฝุ่นละออง PM 2.5 และการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดการประชุมให้ความรู้จากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอดการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องโครงการควบคุมโรคไวรัสโควิด -19 ฝุ่นละออง PM 2.5 การบรรยายให้ความรู้ในเรื่องการควบคุมการป้องกันการรักษาโรคไข้เลือดออกและการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนเรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายและการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุเรื่องอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุและเรื่องการออกกำลังกายประกอบเสียงเพลงโดยมีเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเป็นวิทยากรในการให้ความรู้โดยในวันนี้ได้มีการถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ด้วย